ลูกฟิก หรือว่าลูกมะเดื่อฝรั่งที่ตุรกีตอนนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ
ที่
60 ลีราหรือว่า 60 บาทที่นี่สามารถปลูกมะเดื่อได้ทุกที่ทั่วประเทศเลยนะคะ
บาท
แต่ในตุรกีจะมีแค่ 4 จังหวัดเท่านั้นที่สามารถปลูกมะเดื่อได้ผลดี
ที่
แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยที่สุด และหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดบูซาจังหวัดที่กล้วยกับอาริฟอาศัยอยู่ตอนนี้ละค่ะวันนี้กล้วยก็เลยจะมากินลูกฟิกที่ได้ฟรีมาจากบ้านสวนของคุณยาย
ค่ะ
แล้วก็องุ่น3สีที่เพิ่งซื้อมาจากตลาดสดด้วยองุ่นก็กิโลละ 60 บาททั้ง 3 สีเลยกล้วยก็ได้เอาลูกฟิกไปล้างทำความสะอาดขัดเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะวันนี้กล้วยจะลองกินทั้งเปลือกดูค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในของลูกฟิกกัน
ค่ะ
ว่าจะสมกับตำแหน่งลูกฟิกที่อร่อยที่สุดในตุรกีไหม
ว้าว
สีสันด้านในมีความชมพูออกส้มๆ ลูกนี้ถือว่ายังไม่สุกมากนะ ถ้าสุกมากๆ สีจะเข้มกว่านี้ เวลากินก็จะหอมหวานแสบคอมากๆเลยล่ะค่ะ แต่กล้วยนะก็ชอบประมาณนี้แหละกำลังดีเลย เมื่อก่อนตอนกล้วยเห็นลูกฟิกใหม่ๆ กล้วยนะก็แอบกลัวน้องนะคะกล้วยคิดว่ามันเหมือนผลไม้ปีศาจยังไงก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็แอบเหมือนเอเลี่ยนตอนกำลังแยกเขี้ยวด้วยอุ๊ยเธอก็พูดไป เดี๋ยวคนอื่นก็ไม่กล้ากินหรอก ส่วนองุ่นสามสี เดี๋ยวกล้วยก็จะมาโชว์ให้ดูด้านในใกล้ๆเหมือนกัน องุ่นที่เนี่ยก็อร่อยและคุณภาพดีมาก หวานมากด้วย แถมเนื้อก็ยังเด้งสุดๆ ขัดใจอยู่อย่างเดียวค่ะ ก็คือมันมีเมล็ด แต่เดี๋ยวหน้าหนาวน่ะองุ่นไร้เมล็ดก็จะมีมาขายแล้วค่ะ แต่เป็นองุ่นสีเขียวนะ ไปค่ะ ไปกินองุ่นกับลูกฟิกกันดีกว่า
อารีบกิน เลิกเล่นโทรศัพท์ได้ โอเค มา กินผลไม้กันค่ะทุกคน อารีบกินองุ่นกล้วยจะกินลูกฟิกนะคะ
Look.
ลูกฟิกค่ะลูกฟิก จากบ้านสวนของคุณยายอันนาเนโฮ ครั้งที่แล้วกล้วยกินแบบว่าไม่ปอกเปลือกกล้วยไม่ชอบกินแบบปอกเปลือกกล้วยจะลองกินดูแบบปอกเปลือกว่ามันจะเป็นยังไง
Yeah. What thing?
เปลือกก็กินได้ หวานเวอร์ หวานมาก Yummy
Mm-hmm.
taste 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 <laughs> อาลิฟเขาไม่ค่อยชอบนะคะ เขาเคยกินแล้วเขาเจอแมลงแล้วเขาก็เลยแบบเหมือนฝังใจอะค่ะทุกคน
Yummy, but I don't know.
Yes, I see you afraid small animal but don't have maybe really yummy
Yes, yummy.
sweet
Mm-hmm.
สวีทมาก หอมมาก อุ้ยทุกคน ถ้าใครชอบกินลูกฟิกต้องมากินที่ตุรกีค่ะทุกคน อร่อยมาก จริงๆ
Üzüm yummy too. You see?
เดี๋ยวเนี่ยองุ่นก็อร่อยองุ่นก็หวาน หวานมาก หวานมากเลยทุกคน ผลไม้ตุรกีทำไมหวานจังวะ เพราะว่ามีเธอหรือเปล่า
This feel lemon.
ไม่เข้าใจไอ้ Why Turkey feel very sweet because of have you
Mm. Hadi.
แยงเดี๋ยวเมล็ดเยอะ เมล็ดเยอะ
This feel lemon.
This joke.
Mm.
Just have problem this.
But this don't have.
Have.
I don't come. Why don't?
Have.
I don't yok.
กล้วยเห็นคอมเมนต์ว่าที่ไหนอะ มีคนคอมเมนต์ว่าที่เยอรมันลูกฟิกไม่หวาน ถามว่าที่ตุรกีหวานไหมบอกว่าหวานมาก ลูกฟิกที่ตุรกีหวานมาก จริงๆต้องมาลองชิมดู มันแบบว่ากลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมแบบสดชื่นมาก อร่อยมาก แต่กินเยอะไม่ได้ เป็นแบบว่า เม็ดข้างในอ่ะ มันมีเม็ดข้างในใช่ไหม มันเป็นแบบกึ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 บอ่ะ ที่มันจะเป็นเม็ดเมล็ดน้อยๆอ่ะ เนี่ย small small แบบ ไอติมก็กึบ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  แต่ว่ามันก็เป็น texture ทุกคน มันก็เป็นลูกเล่นของมัน อร่อยมาก หวานเกินอ่ะ บางทีก็คิดว่ามันหวานเกินไปปะ
Really, you don't clean this area. You don't outside.
Yes, I know that. อาลีบอกทำไมไม่เอาจุกออก ก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้
Before you outside.
I want eat today Thai I eat Thai oh
Mm. Mm-hmm.
ตอนแรกก็คิดว่ามันกินเปลือกไม่ได้ แต่ว่ามันกินได้นะคะ อร่อยมาก แต่ว่าก็ว่าไม่กินเปลือกก็อร่อย <laughs> เป็นคนแบบว่าไม่ชอบกินเปลือกผลไม้อะทุกคน อร่อยมาก สามสีอันนี้อาริฟชอบสีไหน สีเขียว ว่าแล้ว
Mm.
อาริฟชอบสีเขียว แล้วก็ชอบองุ่นแบบไร้เมล็ด แต่ว่าตอนนี้องุ่นแบบไร้เมล็ดมันจะยังไม่มานะคะ มันจะมาช่วงหน้าหนาว แต่ว่ามันจะลูกเล็กกว่านี้ค่ะ แต่ว่ากล้วยชอบสีดำ กล้วยชอบสีนี้สุดๆ มันหวาน หวานมาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ comment น่ารักน่ารักสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ อาริฟอยากจบวิดีโอแล้วเขาไม่ค่อยชอบกินผลไม้นะคะ
บาย